สุขสำบายดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชวนชัยรถไถซิ่งชาแนลครับ ยามมื้อเว็นแอร์สู้แดดบ่ไหวครับ เช็คสภาพ เช็คสภาพ นายช่างใหญ่เขากำลังรื้อครับ ล้าง ฮะ เออ เอาออกรถเนาะ เอาแต่ฝามันอัดไว้ มันตันทางลมบ่นี่ ตันอยู่ติ ตันเอาออกเลย เดี๋ยวถ้าฝาปิดเลย มันร้อน มันร้อน ล้างครับ ล้าง ล้าง ล้างมันเย็นๆ ครับ มันบ่ค่อยสู้แดด แดดยามมื้อเว็นมันบ่ฉ่ำ ตอนนี้อยู่ภูเขียวพี่น้อง ร้านยางร้านประจำที่ผมเปลี่ยนยางหน้าก็อยู่หั่นล่ะ นายช่างมันยิงอยู่ข้างกันครับ เดี๋ยวอยู่ร้านใดครับ ภูเขียว ร้านได เช็คไดนาโม เช็คแอร์ อันนี้ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากพี่น้องกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามกับชวนชัยรถไถซิ่งชาแนลเลยเด้อ ล้างแอร์ เช็คแอร์ครับ แอร์เย็นๆ สบายๆ นะ <laughs> ฝากติดตามนั้นพี่น้องเนาะ นี่ครับ ตู้แอร์ ตู้แอร์เฮา มันคือมีคราบน้ำยานำ มันคราบอิหยัง คราบอิหยัง คราบน้ำยาหรือคราบอิหยัง หรือว่าคราบสิ่งสกปรกซื่อๆ
คราบสิ่งสกปรก
คันรั่วมันก็ต้องออกหมดแล้วเนาะ น้ำยาแม่นบ่ สีครับ ดีไป นึกว่าตู้รั่วสิยากกว่าเก่าอีก <laughs> เสียเงินตื่มอีก มีขายแต่บ่บ้านเฮา <laughs> มีอยู่แม่นบ่ ย้านบ่มีขายแล้วปัญหามัน สีครับ ตามครับ ต้องดูแลสุขภาพครับ พาหาเงิน มันจะค่อยบ่ลำบากเจ้าของ คันแอร์บ่เย็นนี่ โอ้ย ใจสิขาดแล้วรถ ขับรถยามเว็น เปิดกระจกก็มันบ่มีหูช้างคือยังรถต่ำ ไอ้หัวรุ่นเก่าเนาะพี่น้อง ลมเลยบ่เข้า เปิดกระจกแล้วนี่ ซ้ำบ่เปิดละ สีครับ เดี๋ยวตามกันไปครับ เดี๋ยวนายช่างมันมาล้าง แต่ตัวนี้เป็นแผงไฟฮ้อน เวลาน้ำวนขึ้นมาครับ คือมันบ่ได้ใช้ มันปั่นทางแอร์ครับ ก็เลยสิตัดเอาแต่ฝามันไปอุด ตัดเอาแต่ฝาไปอุดตัวนั้นครับ ต้องกันลมออก ให้มันโล่ง ให้มันโล่ง ล้างครับ ล้าง ล้าง ปกติเปิดพัดลมเบอร์ 4 นี่ หมุนแบบลมวือวือวือออกเลยนะ อันนี้ลมบ่ค่อยออกเลย ล้างแอร์เช็คสภาพพร้อมลุยครับ มื้ออื่นขึ้นงานภูหลวงครับ เจอกันภูหลวง อำเภอหนองหิน จังหวัดเลยครับ เขตอำเภอภูหลวงนั่นล่ะ โรงงานน้ำตาลมิตรผลครับ คือเก่าครับพี่น้อง เหล็ก เหล็ก เหล็กซิ่ง เหล็กซิ่ง วิ่งตามใบสั่งครับ มีใบสั่งมาค่อยแล่น <laughs> เที่ยวอันลงเขาไปควนตัวเมีย ควนกลุ่มๆ กลุ่มๆ นี่ ต้องได้ ตัวลูก คู่หน้าตัวลูกนี่ครับ ควนกลุ่มเลย ก็ได้ถ่ายให้มึง ผมจะตั้งไม่แล้ว เดี๋ยวสิได้เช็คสภาพเบรกอีก โอเคครับ ล้างเรียบร้อยครับ ไม่เยี่ยม ไม่เยี่ยม เย็นจนหนาวแล้วบัดนี้ เอามันจนหนาวเลยเนาะ <laughs> ลูกผสม ลูกผสมโกลเด้นแล้วนี่ เอ้ย กำลังเป็นบ่าวน้อย กำลังดื้อครับ อยากเลี้ยงอยู่แต่บ่มีเวลาดูแล <laughs> เดี๋ยวรอประกอบครับพี่น้อง ทำการประกอบแล้วครับ จะมีแนวห้องหน้าห้องหลังหลายห้องเนาะ <laughs> หนาววันนี้ล่ะ จัดไป <laughs> ประกอบแล้วแล้ว เดี๋ยวมาถ่ายมึงครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮ็ดเช็คเบิ่งไฟกระจกข้างนี้นำครับ ทดลองความฉ่ำแล้วครับ เพราะว่าลมสิออกแฮงบ่ ลมก็สิว่าแฮงอยู่ครับ พัดลมเบอร์ 4 โอ้ย ห่าคน <laughs> กดถืกอันนี้ <laughs> ท่อลมไปกดถืกเสียหาเดียกด่าคน ลมแฮงกว่าเก่าอยู่ เติมน้ำยาแล้วก็เบิ่งน้ำยาความเย็นครับ ไล่ความเย็น มันเย็นฉ่ำ เดี๋ยวเหลือกระจกข้างซ้ายว่ามันติดลงบ่ โอเคครับ